สวัสดีค่ะ พบกับข่าวอุบลต้นชั่วโมงกับดิฉัน เพ็ญพิชฌา เจริญผลธนาการ ปลัดกระทรวงสาธารณสุข กล่าวขอบคุณคณะแพทย์และทีมพยาบาลโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ในการปลูกถ่ายไขกระดูกในผู้ป่วยมะเร็งเด็กได้สำเร็จ นายแพทย์ณรงค์ สหเมธาพัฒน์ ปลัดกระทรวงสาธารณสุข ประธานการแถลงข่าว โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ประสบความสำเร็จในการปลูกถ่ายไขกระดูกในผู้ป่วยมะเร็งเด็ก ได้กล่าวขอบคุณคณะแพทย์และทีมพยาบาล ซึ่งถือว่าเป็นโรงพยาบาลแห่งแรกของสาธารณสุขที่ดำเนินการได้สำเร็จ เป็นการตอบสนองนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเป็นรูปธรรม และปิดท้ายการแถลงข่าวว่าความสำเร็จนี้เป็นจุดเริ่มต้นและเป็นตัวอย่างที่ส่งเสริมให้โรงพยาบาลระดับภูมิภาคต่างๆได้มีกำลังใจและพัฒนาความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านให้มีความก้าวหน้าที่ดีขึ้นและจะเป็นประโยชน์อย่างแท้จริงต่อประชาชน หลังปิดการแถลงข่าว ปลัดกระทรวงสาธารณสุขได้พบปะสื่อมวลชนและเยี่ยมชมบอร์ดนิทรรศการเรื่องการปลูกถ่ายไขกระดูก การปลูกถ่ายไต และการให้บริการผู้พิการครบวงจร บริเวณณห้องประชุม 1 ชั้น 6 อาคาร 50 พรรษา มหาวชิราลงกรณ์ โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ จังหวัดอุบลราชธานี เพ็ญพิชฌา เจริญผลธนาการ นักศึกษาฝึกงาน สื่อสร้างสุขอุบลราชธานี รายงาน